ดราม่าเดือด แม่นักร้องสาวบั้งไฟยังไม่หยุดแฉ ลูกสาวมีผัวทอม เพจดังแฉกลับ แม่โกรธเอง ขอเงินไม่ได้เลยฟาดเรียบกะเอาให้จม กลายเป็นกระแส Talk of the Town ในโลกออนไลน์อีกครั้งสำหรับดราม่าครอบครัวของนักร้องสาวบั้งไฟ ที่ยังไม่จบสิ้น เมื่อคุณแม่แท้ๆของเจ้าตัวออกมาโพสต์แฉลูกสาวสุดที่รักแบบไม่ไว้หน้าอีกระลอก โดยเฉพาะประเด็นความสัมพันธ์กับแฟนสาวหล่อ หรือแฟนทอม ที่ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการส่วนตัว และเป็นชนวนให้เกิดดราม่ามาแล้วหลายรอบ รอบนี้ดูเหมือนความร้อนแรงจะเพิ่มระดับขึ้น เพราะเพจดังรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์พาดพิงถึงเรื่องนี้ว่า จริงๆ แล้วเหตุที่แม่ออกมาโพสต์รัวๆ เพราะโกรธที่ขอเงินลูกไม่ได้ ไม่พอใจเรื่องส่วนตัว เลยออกมาแฉทุกอย่างให้พังกันไปข้าง
โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ต่อเป็นจำนวนมาก ชาวเน็ตแห่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น หลายคนสงสารลูกสาวที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์กดดันจากคนเป็นแม่ ขณะที่บางส่วนก็เข้าข้างฝั่งแม่โดยบอกว่า คงมีเหตุลึกกว่านั้นถึงได้เดือดขนาดนี้ แหล่งข่าวใกล้ชิดเผยอีกว่า รอบนี้ทะเลาะกันแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ถึงขั้นมีการกล่าวหาว่า Facebook ของพ่อและลูกสาว ถูกแฮ็กและเปลี่ยนรหัสเข้าไม่ได้ ซึ่งมีเสียงลือหนาหูว่า คนเป็นแม่เองนั่นแหละ ที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อให้สมใจและสะใจ หลังไม่ได้เงินตามที่ต้องการ ชาวเน็ตบางรายถึงขั้นคอมเมนต์แรงว่า กะว่ากูไม่ได้ ก็อย่าให้คนอื่นได้ เหมือนตั้งใจจะให้จมไปด้วยกัน ขณะที่อีกฝั่งก็ออกมาวอนให้ทั้งคู่ ยุติความขัดแย้งและกลับมาคุยกันดีๆ เพราะไม่อยากเห็นเรื่องภายในครอบครัว ต้องกลายเป็นเรื่องอื้อฉาวในโซเชียลแบบนี้อีก
ล่าสุด คนเป็นแม่ท้าลูกออกรายการทีวีชื่อดังรายการโหนกระแส เรียกว่าไม่มีใครยอมใครกันเลยจริงๆ เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การขัดแย้งเรื่องความรัก แต่ขยายเป็นการแตกหักด้านความเชื่อใจและการเงิน จนลูกสาวต้องประกาศตัดความรับผิดชอบเรื่องหนี้สินต่อบุคคลภายนอก หากเรื่องยังไม่สงบ สถานการณ์อาจบานปลายจนยากจะเยียวยา และสิ่งที่สังคมเห็นชัดคือแผลลึกในครอบครัว ที่ถูกขยายจนกลายเป็นดราม่าสาธารณะ